เอามาใส่ก็มีความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว มันแก้วแตงกวาเหลืองลากทาทาสดใสชัยโย โอ้โห ลูกใหญ่ พี่ไอเป็นบ้า ฮ่าฮ่าฮ่าบวก
ความต่างอยู่ตรงไหนเหมือนกันมาก สวยมาก ทุกอย่างเป็นสีแดงไปหมดเลยเหมือนมีคนเลือดออก ชุดก็คือผิดประหลาดมาก <gasps> ให้ทายถูก ใส่ไม่ต้องแต่งอะไรมาก Hello สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้ไอจะมาเปิดกรุแว่นตาแฟชั่น ทั้งหมดที่ไอมีให้ดูกันนะคะ ซึ่งมีจำนวนเยอะมาก แต่ไอก็ไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่
เลยอยากจะขอเชิญชวนให้มาลองเล่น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 แบบสนุกๆกันเลยนะคะว่าให้ทายดีว่าไออะมีแว่นตาแฟชั่นในกรุทั้งหมดกี่อัน
ลองคอมเมนต์เอาไว้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปว่าตรงหรือเปล่า ส่วนตัวขอทายว่าน่าจะมีประมาณ ห้าสิบเจ็ด อัน เดา น้อยไปปะ เจ็ดสิบห้า อัน ไม่ ห้าสิบเจ็ด ก็ เจ็ดสิบห้า ไม่มากกว่านี้ ไม่น้อยกว่านี้
สำหรับพิกัดการซื้อแว่นต่างๆ ทางเราอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมด ถ้าเกิดร้านไหนเป็นใครส่งมาให้ก็สามารถที่จะเคลมกันได้ที่ด้านล่างในคอมเมนต์เลยนะคะ
อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รอช้าให้เสียความเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ น้องเหลืองขึ้นวงกลม หนึ่งเหลืองเฟี้ยวฟ้าวสองอันนี้คือเป็นอันโปรดเลยนะคะ ชอบมากใส่บ่อยมาก เพราะส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวสีเหลืองอยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยมักจะถูกเอามาคาดผมแบบนี้ก็จะให้ลุคที่แบบเก๋ไก๋กรุบๆ
เอามาใส่ก็มีความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว มันแก้วแตงกวาเหลืองลากทาทาสดใสชัยโย โอ้โห ลูกใหญ่ พี่ไอเป็นบ้า ฮ่าฮ่าฮ่าบวก เป็นบ้าจริง
เหลืองหัวใจอ่อนสามเหลืองหัวใจตัดขาวสี่เหลืองประหลอดสะท้อนแสงห้าเหลืองไร้กรอบหกเหลืองไร้กรอบเจ็ดเหลืองไร้กรอบแปดความต่างอยู่ตรงไหนเหมือนกันมากเหลืองไร้กรอบทรงกลมเก้าเหลืองสดใสสไตล์วัยรุ่นเกาหลีสิบเหลืองสายแฟร์ใช้กันแดดได้สิบเอ็ดอันนี้คือเป็นแว่นที่มียี่ห้อคือเป็นสีเหลืองที่ใส่ไปแล้วอะไม่ปวดตาแล้วก็มีความดูมั่นคงแต่จำไม่ได้ว่าคือยี่ห้ออะไรแต่รู้สึกประหลาดว่าใส่แล้วมันจะมีความแบบดูแฟชั่นแล้วก็ดูแบบว่าใช้งานได้จริงอันนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะที่เหลือคือใช้งานไปได้จริงๆใช้งานได้แค่คาดผมเหลืองไล่ส้มเหมือนตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าสิบสองสวยมากเหลืองฟ้าท้าทายแดดประกายสีเขียวสิบสาม ทาโก้ สีส้มสดใสสิบสี่ หน้าทาโก้ไม่จอยเลยสีส้มค่ะสิบสี่เป็นสีส้มอันเดียวที่มีในบ้านซึ่งรู้สึกเลยอะว่าสีส้มน่าจะหายากเพราะว่าหายากจริงๆสวยนะไม่ใช่เล่นๆนะสีแดงแรงฤทธิ์สิบห้า อันนี้คือมีความเปรี้ยวซ่ากากันมากๆเป็นสีแดงแล้วก็มีความว่าเป็นประหลอดสะท้อนแสงด้วยแดงมากสิบหกอันนี้จำได้ว่าซื้อมาจากสำเพ็งใส่แล้วปวดตามากเพราะทุกอย่างเป็นสีแดงไปหมดเลยเหมือนมีคนเลือดออก
เสื้อก็คือเป็นสีแดงโอ้
แดงหัวใจยึกยึกปลายเฉียวสิบเจ็ดแดงหัวใจโปร่งใสสิบแปดแดงหัวใจไร้ขอบสิบเก้าอันนี้ก็คือการมองเห็นไม่ได้เช่นเดียวกันแดงหัวใจไล่สียี่สิบแดงหัวใจไล่สีมีกรอบเพชรปลายเฉียวยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็คือเวอร์วังมากมีครบทุกอย่างที่อยากจะมีหัวใจก็มีสีแดงก็มีสีชมพูก็มีกรอบเพชรก็มีไล่สีก็มามีครบทุกอย่างเลยจ้าหัวใจชมพูดูกากันยี่สิบสองหัวใจชมพูดูน่ารักมากยี่สิบสามอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอันโปรดนะคะเพราะว่าไอซ์ใช้ match กับชุดหลายชุดมากๆชุดไหนที่เป็นสีชมพูเนี่ยมักจะถูกไอซ์จับคู่กับแว่นอันนี้เป็นประจำก็อาจจะมาใส่ที่ตาหรือว่าอาจจะไปคาดที่ผมเห็นป้าจังหวะคาดผมคือมันจะแบบเห็นทรงหัวใจที่กำลังดีแล้วก็ปลายเฉียวมันจะช่วยเก็บผมได้อย่างดีมากอันนี้ก็คือชอบใช้มากนะคะหัวใจไล่สีชมพูฟ้ายี่สิบสี่อันนี้คือสีสวยมากนะคะมันไล่แบบนี้เลย หัวใจชมพู rose gold ยี่สิบห้า หัวใจใสปิ๊งยี่สิบหกอันเนี้ยเก๋มากเลยค่ะไอรู้สึกว่ามันเป็นแว่นแฟชั่นโดยสมบูรณ์แบบคือมันทำหน้าที่เป็นแว่นแฟชั่นจริงๆไม่ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นเลยเพราะว่าอันเนี้ยกันอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้กันแสงไม่ได้กัน ยู วี แล้วก็มีหัวใจปึกปึกตรงนี้แค่แบบว่าเป็นแฟชั่นแค่นั้นเลยจริงๆแต่ถามว่านางทำหน้าที่ของนางได้ดีไหมพูดเลยว่าดีมากคือเนี้ยใส่ลุคนี้ก็ได้นะมีความแบบว่าเก๋ไก่กันลมอะไรอย่างงี้สวยงามหัวใจทรงแปลกใหม่ยี่สิบเจ็ดอันนี้มีความแปลกใหม่มากจริงความเก๋เอาไปเลยเบอร์ล้าน
เพราะว่ามีสายอยู่ตรงข้างล่างนี้เป็นเหมือนเชิง แล้วก็อันเนี้ยเป็นแบบกรอบขึ้นมา คืออันนี้ล้ำมาก พูดเลยว่าโอ้โห คือล้ำสุดอะไรสุดคือเก๋มาก คือเก๋สุดๆไปเลยอะอันเนี้ย เก๋ที่สุดในจุดที่อยู่
ชมพูโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวซ่ายี่สิบแปดมีใครใช้ในส่วนของความแซ่บมากกว่านี้ไหมคะอันนี้คือแซ่บมากนะ หัวใจสี่เหลี่ยมยี่สิบเก้าชมพูทรงสามเหลี่ยมสไตล์เปรี้ยวซ่าสามสิบชมพูไล่ฟ้าสามสิบเอ็ดอันนี้ขอบอกเลยว่างงอันนี้น่าจะได้มาส่วนตัวแล้วแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่าแบบเนี้ยพอตามอยู่ในสีฟ้ามันทำให้ตาดูแบบเข้มดูแบบว่าตาหมองคล้ำอธิบายไม่ถูกแล้วก็เนี่ยแบบ
ประหลาดรู้สึกว่าอันเนี้ยแบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แล้วก็มีเพชรประดับเหมือนเป็นคิ้วแต่ว่าอยู่ต่ำคืออันเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่นะคะ
แต่ก็น่าจะมีคนชอบแหละแต่ไอไม่ชอบเลยอะชมพูอ่อนทรงโฉบเฉี่ยวสามสิบสองทรงนี้คือทรงคลาสสิกนะต้องมีทุกสีชมพู shocking pink สามสิบสามใส่แล้วดูมีความแซ่บมาก แซ่บสีฟ้ากากันสามสิบสี่สีฟ้าทรงเฟี้ยวสามสิบห้าบอกแล้วว่าทรงนี้ต้องมีทุกสี ฟ้าสะท้อนประหลอดสามสิบหกฟ้าจางๆไล่ไปสีดำสามสิบเจ็ดอันนี้สวยนะมีความสายแฟร์ไม่กะโหลกกะลาแล้ววันนี้มีความแบบดูจริงจังดูแบบว่าใส่ออกแดดได้ของชาวแอนคีทค่ะกรอบลายสุดเก๋ไก๋สามสิบเจ็ดอันนี้คือใส่แล้วยิ้มไม่ได้เลยต้องทำหน้าชิคเท่านั้น ชุดก็คือผิดอันนี้ต้องมีความแบบว่าวันเท่ๆที่แบบเก๋ไก๋ น้องกรอบครีมง่ายๆที่ใส่กับลุคไหนก็ได้สามสิบเก้าดีนะทุกคนควรมีแว่นแบบนี้ติดตัวสักอันนึงเพราะว่าใส่กับลุคไหนก็ได้จริงๆทัดหงทัดหูอะไรอย่างนี้ก็ได้แว่นประหลอดกรอบใสซ้อนสีมากมายสี่สิบพูดเลยว่าส่วนตัวเนี่ยชอบใส่แว่นประหลอดแต่ก็ไม่ชอบใส่แว่นประหลอดจริงๆไม่ชอบมากกว่า
เพราะมันสะท้อน มันสะท้อนหมดเลย คือชอบที่มันสะท้อนแล้วมันแบบว่ามีสีสวยงาม แต่ไม่ชอบที่ทุกคนเห็นหมดเนี่ยว่าอะไรอยู่ตรงหน้าของไอบ้าง นึกออกปะความลับไม่มีเลย คือสมมติถ่ายรูปลงแบบเซลฟี่อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ สะท้อนหมดเลยอะ
แว่น Pull and Bear จากคานสี่สิบเอ็ดเป็นแว่นที่เรามีความหลังด้วยกันค่ะก็คือไอซื้อแว่นอันนี้ตอนไปคานเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะคืออันเนี้ยเห็นแล้วก็รักแรกพบเลยเป็นของยี่ห้อ Pull and Bear แล้วไอก็ใส่มันบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมากมันเป็นทรงที่แบบทรงที่ชอบอะแล้วก็สีของมันอะเป็นสี
เรียกว่าอย่าเรียกว่าใส่ประกายทองอมชาอย่างเงี้ยหรอ คือไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่ามันสามารถที่จะ match เข้าได้กับทุกลุค สามารถคาดผมก็ได้หรือว่าใส่ตรงเนี้ยก็สามารถใส่ได้แล้วก็ไม่ปวดตาแล้วก็กันแสงได้ค่อนข้างดีก็รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยเลิศเลย
น้องกรอบกรุระบายสี่สิบสอง
อันนี้ detail เก๋มาก ชอบมากความกรุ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 แล้วก็โทนสีที่เป็นสีทองแบบด้านๆชอบมาก แต่ใส่แล้วไม่ได้เลย ทุกคนรู้สึกไหมว่าตาดูห่าง
รู้สึกเป็นคนตาห่างขึ้นมาทันทีรู้สึกว่าแบบไม่ได้อ่ะใส่แว่นนี้แล้วมันดูแบบตาอยู่ผิดที่ยังไงก็ไม่รู้มันมันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยอันเนี้ยเอาไว้ใส่แค่ทัดผมไปนะคะเพราะใส่ที่ตาแล้วแบบประหลาดมาก Cat Eye วิ่งวิ่งสี่สิบสามก็คือเป็น Cat Eye แล้วก็มีความซ้อนวิ่ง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  <laughs> หัวใจสายสี่สิบสี่อันนี้คือมีทำไมก็ไม่รู้เอาไว้ใส่เล่นสงกรานต์เพราะว่าไม่ได้กันอะไรเลยนอกจากน้ำหัวใจดำใสไร้กรอบสี่สิบห้ากรอบหัวใจไม่มีเลนส์สี่สิบหกอันนี้ใส่เพื่อความกิ๊บเก๋ล้วนๆค่ะเพราะว่าสามารถที่จะจิ้มเข้าไปในตาได้เลยไม่มีเลนนะแต่ว่าใส่มาแล้วก็น่ารักนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เลิกคิ้วปุ๊บอะอันนี้ก็จะมีความชนคิ้วต้องแบบเลิกคิ้วเลยจะเห็นว่าเป็นหัวใจนะ หัวใจดำสี่สิบเจ็ดกลมๆดูทรงแฟชั่นสี่สิบแปดอันนี้มีความทรงคล้ายแว่นซูเปอร์มากแต่ไม่ใช่ซูเปอร์นะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าใส่แล้วแบบแฟร์มาก เหลือเท่านี้นะคะ
ต่อไปเป็นแก๊งแว่นตาแฟนตาซีที่ไม่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
เป็นไงบ้างอะมีใครจะทายถูกไหมคะสี่สิบแปดนะตอนนี้ต่อกันที่อันนี้ สี่สิบเก้า เป็นแว่นที่เอาไว้ใส่เล่นสงกรานต์ที่แท้ทรูกันน้ำทุกมุมนะคะ
สีคือมีความแจ่มแจ่มแจ่มวาวมาก อันเนี้ยอยู่มาหลายปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ทิ้งสักที เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีวันสงกรานต์อีกนึกออกป้าก็เลยแบบเก็บไปก่อน ปิ๊งน้องดอกมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกองแก้ว
อันนี้ได้มาตอนรีวิวแชมพู Sunsilk Natural นะคะจำได้เลย ซึ่งน่ารักมากแต่ชำรุดแล้วเด้อดอกไม้รูด เกือบลืมนับ ห้าสิบ
Happy birthday to you Happy birthday to you
แว่น Happy Birthday ห้าสิบเอ็ด ชอบนะ สวยนะ อยากใส่ Happy Birthday ตัวเองทุกปีร่ำไป เพราะมันน่ารักมาก Happy New Year ห้าสิบสอง Happy New Year ห้าสิบสาม นี่ตรงนี้มันเขียนว่า Happy New Year นะคะ
We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas and a Happy New Year
แว่น Merry Christmas ห้าสิบสี่ <gasps> ให้ทายถูก
หุยต้องซื้อหวยแล้วป้าคือแบบห้าสิบเจ็ดจริงๆอะบ้าบอ โอ๊ยแต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกแล้วมาขออีก โอ๊ยแต่อะไรอะไรดิ
แว่น bride ห้าสิบห้าโอ้พูดเลยค่ะว่านี่เป็นแว่นที่แบบประกาศตนว่าก็คือแต่งงานแล้ว เพราะว่าเคยเป็น bride มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือได้มาตอนงาน hen night เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
สักตอนหนึ่งอะเพราะว่ามีทั้ง hen lunch hen night หลาย hen มากเลยแต่ว่าคือเป็นแว่น bride นะคะ
ส่วนอันนี้แว่นแต่งงาน ห้าสิบหก ไอซ์ใส่อันนี้ตอน after party ตอนแต่งงานนะคะ จริงๆอ่ะมันจะมีอันนี้แล้วเราก็สามารถที่จะกดเปิดแล้วมันก็จะมีแสงวาบขึ้นมาได้ แต่ถ่านน่าจะหมดไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วนะคะ ก็จริงๆอ่ะมีสองอันด้วยของไอซ์อันนึงของพี่โต้อันนึง แต่ว่าตอนเนี้ยเจอเหลือแค่อันเดียว อีกอันนึงหายไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งนี่นะมี detail เขียนไว้ว่า hashtag party toto wedding
เป็นแว่นแห่งความทรงจำมากๆเพราะคืนนั้นสนุกมากแต่งงานครั้งเดียวเนาะต้องแบบจัดเต็มไปให้สุด
และสุดท้ายอันที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นแว่นสายรุ้ง ปุงปิงกุงกิงมุงมิงกระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่ง ห้าสิบเจ็ด อันค่ะทุกคนไอซ์มีแว่นแฟชั่นในกลุ่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด อัน มีใครทายถูกไหมคะที่บอกให้ทายกันไปต้นคลิป ก็สำหรับใครที่ทายถูกนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณเก่งมาก ไม่มีรางวัลให้นะคะ มีแต่ความภูมิใจมอบให้ตัวเองจ้า ก็เอากรุมาเปิดให้ดูกันสนุกๆนะคะ เพราะค้นพบว่าไอซ์มีแว่นเยอะมากจริงๆ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนส่งมาให้เยอะด้วย แล้วส่วนตัวก็น่าจะชอบแว่นด้วย เพราะชอบไว้ใส่เอยชอบไว้ทัดผมเอยก็รู้สึกว่าการใส่แว่นเนี่ยมันทำให้เรา complete look มากยิ่งขึ้น บางวันเนี่ยแต่งหน้าเบาๆใสๆไม่ต้องแต่งอะไรมาก แต่แค่มีแว่นใส่โป๊ะโจะเข้าไปเพิ่มก็สามารถ complete look เราได้ง่ายๆเลยค่ะ ข้อควรระวังสำหรับการใส่แว่นแฟชั่นเหล่านี้นะคะ ก็คือให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดใส่แล้วปวดตาก็ต้องถอด อย่าใส่ตลอดเว อย่าใส่ตลอดทั้งวันเพราะมันจะปวดตา แล้วก็ใส่ไปแล้วอย่าไปจ้องพระอาทิตย์แบบจ้องตากันแบบนี้นะคะ เพราะมันทำให้แสบตาได้ เพราะว่าเนี่ยแบบอาจจะไม่ได้กรอง ยู วี เต็มที่ขนาดแว่นสายตาแว่นสายตาที่เอาไว้กันสายตาจริงๆ แว่นกันแดดที่เอาไว้กันแดดจริงๆ
มันก็จะขึ้นอยู่กับหลายอย่างคุณภาพราคาอะไรแบบนี้ก็อยากขอฝากเตือนไว้แล้วกันว่าใส่แว่นอันนี้ก็ต้องระวังด้วย
ส่วนตัวคือใส่เพื่อความสวยงามเฉยๆไม่เอาไว้กันแดดเลยถ้าเป็นแว่นกันแดดจริงๆก็จะต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งอันนี้คือ fashion only สำหรับวันนี้ก็หวังทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย